ค่ะ
สมัยตะกี้เพิ่นเฮ็ดไร่มันเนี่ยเนาะ ไร่มันแล้วก็มาปลูกยาง
ค่ะ
แล้วก็ให้คนเช่าแหน่
ค่ะ
บาดนี้ เสิงสางเขาปลูกทุเรียนได้ ก็เลยอยากปลูกนำเขาเจ้าแต่
บ่แม่นได้ปลูกก่อนเขาเจ้าอีก
เด้ อันนี้เพิ่นเก็บขายไปแล้วเนาะปีนี้ได้จักล้านก็
ได้เงินล้านนั่นแหละ
ได้เงินล้านครับเนี่ยต่อไปเสิงสางนี่สิเป็นแหล่งส่งทุเรียนรายใหญ่เนาะ
ค่ะ
ต่อไปหน้าถนนนี่สิมีแต่ทุเรียนวางขายเต็มเลยนะ
ทุเรียน แม่น
ปานจันทบุรีนะครับ
ใช่
บ่าวผือพาเลาะ คักเนาะคักเนาะซุ้มเจ้า รายการเบาเบา บ้านเฮาอย่าทิ่มนายนี้
กิ่งมันซ้อนกัน
กิ่งมันซ้อนกัน
เอายม
อ๋อนี่จะตัดออก
ค่ะ
อ๋อบ่ให้มันซ้อนกันแต่
บ่ถ้าเป็นหน่วยมันก็สิห้อยมานี่เห็นบ่
แล้วก็มีเลื่อยมันก็
มันจะคำกัน
อ๋อ
สำบายเลื่อยจะ
มันตำกันหน่วยมันก็จะเป็นหนอนไปยังไป
เอา กองไปแล้ว
คือเอาไว้ทั้ง เอาอันทั้งล่างไว้
ค่ะเอาข้างล่างไว้
มันสิได้บ่สูง
ไม่เบิ่งตามันเบิ่งตาดอกมันจะหลายกว่ากัน
เอา นมไปทั้งคนลงนมไปทั้งเจ้า
เออ
มันจำเป็นเลย
ทุเรียนนี่มันปลูกมันเก็บได้อายุไขมันโดนปานใด
20
20
นะถ้าดูได้ดีๆเนาะ
30 ปีได้ปะ
ค่ะได้
โอ้อายุไขคนหนึ่งพอดีเนาะ
ค่ะถ้าเราดูแลดีๆแบบว่าไม่ต้องใช้สารเร่งเนาะ แบบว่าไม่ต้อง ใช้สาร ฉีดให้เขาออกดอกอย่างสินะปล่อยให้
เนี่ย ออกธรรมชาติ
ธรรมชาติบางทีถึงฤดูออกมันก็ออก
ครับ นี่ครับเจเนียนครับเป็นผู้
มาเฮ็ด ละสามมันนั่นต้นส้ม
เจเนียมเป็นผู้
เป็นผู้ดูแล
<laughs> เจเนียม
เจเนียนเป็นผู้ดูแล
เจเนียมสิแล้วเด็กน้อยก็ได้เป็นเจแล้ว
เจเนียม แล้วมีสวนเจ้าของมั้ยเนี่ย
บ่นี่จะปลูกมัน
มีบ่ได้
อ๋อ
แต่อยู่นี่ก็ดูแลบ่หวาดบ่ไหว
มาดูแลเจ
เออ
ดูแลเจอย่างเดียว
เออ ดูแลเจก็รวยแล้วเนาะ แม่นบ่
แม่น
<laughs> สาธุ
สาธุ รวยอยู่ตัว ค่ะมันสิติด
ก็สวนทุเรียน45ไร่มีแต่ผู้หญิงเฮ็ดบาดเนี่ย ออกครับ
เปิดให้ปะ
มาเนี่ย ผู้มีความสามารถ โอ้มันจะเปียก <laughs> ไปเลยครับพี่น้องครับ
มันได้เห็นตัวเป็นๆนี่แหละ
เออ
เจ้าไปอยู่เด้อ
ยกเลย
งั้นมันสิฟ้าพลิกบ่ล่ะยายเอ๋ย
โอ้ยยานพริก ก็เลยมันมาเก็บให้แม่โอ้ย
ไม่นานล่ะ
แต่จริงไว้มันมาเก็บให้
พวกมันเก็บทุเรียนก็รู้เรื่องมันค่า
อืม
นี่แล้ว
Yes ทุเรียนครับพี่น้อง ไปแล้วครับพี่น้อง เอ้ยเจ้าบ่ได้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  แม่นบ่ได้บ่ได้
ไอ้ประเด็นเลย
เออ <laughs> อยากหัวแล้ว มันขาทอเนี่ยฮะ
โอ้ยอยากหัว
เออ
อยากหัวเพื่อนบ่เคยมาสวน
yes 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 เออ
หัวหรอ
เออ นี่ครับพี่น้องครับบรรยากาศสวนทุเรียน45ไร่ ประมาณ1,300กว่าต้นครับ
นี่ต้นนี้อันนี้ปลูกทิ้งขว้าง
อ๋อปลูกทิ้งเลย
ทิ้งไปเลยใช่
แสดงว่าปลูกโดนหรอวะ
ค่ะต้น
อ๋อปลูกแรกๆอ๋อ
ปะนั่นเห็นนั่นน่ะ นั่นแหละ
จักปีแล้ว
มื้อนี้ปลูกได้เลยนะที่10 ปีแล้วล่ะมื้อนี้
อ๋อ
ไม่ได้กินทุเรียน
ปลูกทุเรียนนี่มันต้องเฝ้าเนาะ
ต้องดูแลอย่างดีค่ะ
มันต้องเฝ้าปัญหาคือมันสิถือขโมยครับ เนาะ
<laughs> ต้องใส่ใจดีๆ
เออ
เนี่ย
อ่อนครับพี่น้อง พูดนะพี่น้องเห็นบ่ครับพูดนะอันนี้กระท่อมแล้วได้นี่
<laughs>
เออกระท่อมเจทิพย์นะนี่ เออมันใหญ่กว่าบ้านบ่าวผือสองเทียม <laughs> เออ
ซุ่มซุ่ม
เออเนี่ยครับ
ที่ไปล้างฝุ่นประเดี๋ยว
นี่เห็นบ่ครับ
ทำเดี๋ยวเอานั่นมาใส่
จากน้อยนี่ก็จะเป็นร้าน
เอาโคมไฟ
เขาเรียกจะมีผลิตภัณฑ์เนาะวางขายเนาะ
พูด
มีกาแฟด้วยเนาะขายกาแฟเนาะ
ไปวนหาประตู
เออ
หาปลามือเดียว
นี่ครับว่าเลาะเลยครับนี่เลาะแปลง ทุเรียน ทั้งนานี่สิต้นน้อยอยู่มั้ย
ต้นน้อยค่ะมื้อนี้ปลูกได้2 ปี
เขาเอามาแล้วปลูก2 ปีแล้วบ่นี่
ค่ะอันนี้มูซันคิงคนละพันไม่ใช่หมอนทองเนาะ
อ๋อ อันนี้เพิ่นพาขี่วนมาหน้า
โอเคครับ
นี่ตรงข้ามนี่เป็นทุเรียนเอ้ย
<laughs> โรงเรียน
โรงเรียน
เอาบังนกบังนกจะบังนก
หนองไผ่วิทยา
ไอ้เราบังนกด้วยได้นกเอาอยากเห็นนกอ่ะ <laughs> นกหยอกกัน
ไหนล่ะ อ๋อเนี่ย อันนี้นกปลอมตัวเนี่ย
<laughs>
อ๋อนี่ครับพี่น้อง ส
แล้วไปเห็นหน่วยทุเรียนสองคน
วนปรางทิพย์ นี่ปรางทิพย์
อ๋อน้องเพชรไปโกงอะไร
ท้ายแล้วนี่ตัว
ขายได้ 8โตได้ด้วยกันไปหานก
น้อยๆนี่ท้ายแล้วนี่
เอาว่ามัน
อ่ะ
อันนี้ประมาณ2 ปี
ค่ะ2 ปี
ใส่ต้นไหนนี่วะ
ค่ะมูซันคิง
ซื้อมันบ่
มูซื้อมัน
มูซันคิง
ทุเรียนมาเลย
อ๋อ
มันจะหุ่นไม่สวยหรอกกิ่งก้านมันจะ จางห่างไหม คุณจะเข้ามาจางห่างปะ
จางห่าง
ค่ะ
มันบ่งาม
มันหุ่นบ่สวย
อ๋อหุ่นบ่สวย
ค่ะหน่วยก็บ่ใหญ่ดอกหน่วย
อันนี้พันธุ์มัน เป็นมาจากมาเลเซียเด้
ค่ะ หน่วยบ่ใหญ่รสชาติก็ดี
ตัวนี้เขาปลูกโดนเราไปนี่
2 ปีค่ะ
2 ปี 2 ปีนี่มันจากปีมันสิได้
ก็คือกันกับหมู่นั่นหมู่หมอนทองหมู่ต้นใหญ่
นี่ก็สิ รออีก2 ปี ก็สิ4 ปี
ค่ะ
4 ปีก็สิออกหน่วยแม่นบ่
ค่ะ แต่ถ้าต้นมันใหญ่อย่างนี้เนาะถ้า3 ปีถ้าปีหน้ามันใหญ่แล้วก็ค่อยหัดให้มันใบหน่วยก็ได้
อ๋อ
จัก2 3 4 5หน่วยก็ได้ค่ะแล้วแต่ต้นเนาะ
ครับ
ต้นมันใหญ่เขาก็ให้ออก
ไอ้พวกนี้นี่2 ปีนี่ ปลูกจักต้น ตอนนี้
100 กว่าต้นค่ะ
100 กว่าต้น พวกระยะ2 ปี
อันนั้นก็พร้อมกันต้นใหญ่น่ะ
อ๋อพร้อมกัน
ค่ะแต่มันคือใหญ่บ่
โอ้มันใหญ่บ่
พร้อมกัน
มันเกี่ยวกับหยัง
บ่รู้กัน
เกี่ยวกับดินบ่
ดินนี่ขุดในไฮ่มาเทเด่น
บ่คือกันแม่นบ่นี่อ๋อ แม่นอยู่ถ้าดินขุดนี่มันสิใหญ่ซ่า เอาดินจากที่อื่นน่ะ
มันเป็นหน้าดินเนาะ
มันสิใหญ่ซ่า อยู่โรงแป้งคือกันเด้ มันเป็นดินขุดมาแต่ทางอื่นแหม แล้วมันบ่ใหญ่จักเที่ยอยู่เดี๋ยวนี้
อันนี้ก็หน้าดินเสียดายอยู่ ตอนแรกถ้ามันปล่อยไว้มันก็ได้เบิดได้หน่วยเบิดเลยได้ท่าน
เนี่ย
คุณละม้วนนั่นคือรุ่นที่ว่าตอนแรกเนาะ
อ๋อ
ตอนแรกที่ยังไม่ถมดินไง
มองนี่เขาจะเอาดินมาให้มันสูงขึ้น เพื่อปรับระดับ เขาเรียกว่าเหมือนกับโซนนี้จะเป็นโซนใกล้ที่อยู่อาศัยเนี่ย
<laughs> โซนกลางเต็นท์โซน
แต่ว่าหมองจอดรถมันน้อยเด้ ฟังทางนี้หรือเจ้าต้องเฮ็ดเป็นร้านเลยนี่
เอาละเอาละ
<laughs>
มาบรรยากาศเลยว่าให้ต้นทุเรียนคุ้มบ้านไหม
อ๋อต้องการความร่มเย็น อันนี้ก็จอคือกันน้ำบาดาลแม่นบ่
จอใส่
อ๋อ
ใส่ในบ้าน
อ๋อนี่จอใส่ในบ้าน ตัวเสานี่เป็นไฟบ่เนี่ย
ไฟค่ะโซลาร์เซลล์
ครับ
มูซันคิงแดงอินโดอยู่ทั้งพุ่นทั้งเฮียนแดงอินโดเบิ่งบ่
แดงอินโด คือไว้ถึงเฮียน
<laughs> หมายถึง <laughs> ไปทั้งเฮียนนะสิลงไปพุ่นก็ได้ค่ะบ่ขาดลง
ทุเรียนน่ะ
ต้นมัน
อ๋ออ๋อหมายถึงไปส่องจากข้างบน
นี่แดงอินโดใบสีใหญ่
อ๋อ
หน่วย เหลืองเนื้อสีแดง
แดงอินโดนี่หมายความว่ามันมาจากอินโด
พันธุ์ซื้อพันธุ์มัน
อ๋อซื้อพันธุ์มันสิเด้อ แดงอินโดนี่อู้ใบมันสิใหญ่พี่น้อง
ใบใหญ่
นี่ต้นเดียวเดียว
20ต้นค่ะเป็นแถวไปหาป้ากล้วย
โอ้นี่
ค่ะกล้วยคุ้มอยู่
อ๋อนี่ครับพี่น้อง อันนี้ถ่ายอยู่ถึงบ้านเพิ่นนี่พี่น้อง นี่เห็นบ่เพิ่นที่ปลูกเป็นแถวนี่เนาะ มัน รสชาติมันเป็นจังได
ยังไม่เคยกินเลย แต่ว่าหน่วยสีเหลืองเนื้อสีแดง
หน่วยสีเหลืองเนื้อสีแดง
ค่ะ
แดงอินโด
ค่ะ ลงลิ้นนะมาแต่อุตรดิตถ์เนี่ยใบน้อย
ไอ้ฝั่งนี้เขาขุดร่องบ่นี่ บ่แม่น
แม่นค่ะพุดลงตอนนี้เห็ดมันเนาะเห็ดมันให้ข้าวโพด
อ๋อ
ให้คนเซา
พอมาปลูกทุเรียนแล้วก็ต้องมีคนเฝ้าเนาะ
น้ำมันขังค่ะ ไปเบิ่งเครื่องปะ
ไปสิขึ้นไปเบิ่งมันดาดฟ้าติ
ใส่ได้รองเท้าไปเลย
นี่ดาดฟ้าอันบ่นี่
ค่ะ
เอาครับ
มาแม่โอ้ตรงนั้นป้ายยาอยู่เหรอ
พาพี่น้องขึ้นมาเบิ่งดาดฟ้าครับ อนาคตนี่สิเป็นร้านกาแฟ
ร้านกาแฟสำหรับ ญาติธรรม
แต่น้อยก็เฮ็ดสวน ปฏิบัติธรรมใน
ปฏิบัติธรรมแม่น
สวนทุเรียนเนี่ย
อันนี้ไว้ถ้าเดินจงกรมไว้ถ้านั่งสมาธิ
โอ้ยคือคุณต้องมีสติ <laughs> โอ้ยาโอ้โหสุดยอดเลยครับพี่น้อง
อันนี้ไว้แต่แฝนตุงได้เนี่ย
อ๋อ
ไว้เอาตุงมาแฝน ไปได้ให้
มาที่แฟน โอ้
ตุงเหมือนโคมไฟอ่ะเนาะตุงเหมือนอยู่ภาคเหนือ
นั่นแหละครับ พี่น้องครับบ่าวผือ พาพี่น้องเฮามารอเบิงสวนทุเรียนปรางทิพย์เนาะ นี่คือเจ้าของ ผู้ใจบุญ
สาธุ
ปกติเพิ่นมีธุรกิจอยู่กรุงเทพครับแต่ว่าสวนนี่เป็นที่ดินบ้านเกิดเมืองนอนเนาะ แต่สมัยพ่อแม่แม่นบ่
ค่ะ
สมัยตะกี้เพิ่นเฮ็ดไร่มันนี่เนาะ ไร่มันแล้วก็มาปลูกยาง
ค่ะ
แล้วก็ให้คนเช่าแหน่
ค่ะ
บาดนี้ เสริงสางเขาปลูกทุเรียนได้ ก็เลยอยากปลูกนำเขาเจ้าแต่
บ่แม่นได้ปลูกก้อนเขาเจ้าอีก <laughs> อย่าบอกอย่างสั่นเด้
เจ้ โอ้ปลูกก่อนเขาอีก
<laughs> บ่ได้ไปเบิ่งผู้ใดเลย
เจ้ปลูกไว้ดูแล้ว
<laughs> ใช่ต้นแบบสองต้นอยู่ไอ้สวนสมน่ะ
อ๋อปลูกก่อนเขาแต่ว่าเขาบ่ได้ประชาสัมพันธ์ออกไป
ต้นแบบนั้น ใช่ ไม่ได้ประชาสัมพันธ์เลยเพราะว่าปลูกเล่นๆเฉยๆอย่างเงี้ย
ตั้งแต่ทางเขามานะพี่น้องเพิ่นเฮ็ด ไอ้รูปปั้นทุเรียนบักใหญ่2หน่วย ครับแต่ว่ากินบ่ได้ดอก2หน่วยนึง แล้วเพิ่นก็พาเข้าไปเบิ่งทางในครับพี่น้องอันนี้เพิ่นเก็บขายไปแล้วเนาะปีนี้ได้ จักล้านก่อน
ได้เงินล้านนั่นแหละ
ได้เงินล้านครับเนี่ย
<laughs> ค่ะ
ประมาณจักตันนะปีนี้
30 ประมาณค่ะ
30 ตันครับพี่น้อง ที่เนื้อที่ประมาณ45ไร่
ค่ะ
ครับสวนยางปลูกไว้4 ปีบ่ทันได้กรีดซ้ำตัดถิ่ม
ตัดทิ่มเลย
ปลูกทุเรียนเบิดเลย
ค่ะ
โอ้โหใจบ่ครับพี่น้องนี่ บ่มีเงินเฮ็ดบ่ได้เลยครับนี่ มื้อนี้บ่าวผือพาพี่น้องเฮามาเบิ่งครับ ผู้ใดที่อยากปลูกครับ ต้องเริ่มต้นโดยการปลูกบ่ทันหลายเนาะ ต้องค่อยๆปลูกแม่นบ่ ถ้าปลูกหลายนี่มันสิคาดหวังมันสิหลายเนาะ
ถ้ามีเงินก็ปลูกหลายโลด <laughs> แม่นลงทีเดียว
ปลูกลงทีเดียวแม่นบ่ ก็วัดกันไปเลยเนาะ
ค่ะ
ต่อไปเสริงสางนี่สิเป็นแหล่งส่งทุเรียนรายใหญ่เนาะ
อืม
ต่อไปหน้าถนนนี่สิมีแต่ทุเรียนวางขายเต็มเลยนะ
ทุเรียน แม่น
ปานจันทบุรีนะครับ
ใช่
มื้อนี้ต้องขอบคุณเจ้ทิพย์นะครับ
ค่ะ
สวนทุเรียนปรางทิพย์นะครับที่ให้บ่าวผือมาเลาะ เที่ยวเบิงนะครับวิธีการปลูกวิธีการเบิงหน่วย
ค่ะ
เพราะแต่สิฮู้นะครับมีการต้องเลียข้วนทุเรียนพร้อม
<laughs> เลียขวน
<laughs> มันสิฮู้ว่าหวานบ่หวานหรือเลียขวนมันก่อนครับพี่น้อง
เออ ตัดแล้วเลียขวนน้ำมันสิแตกออกแล้วก็เลีย
เลีย ครับนี่ก็โอ้ท่านเคยเห็นเลย
เข้า <laughs>
นี่เป็นสวนแรกครับที่ให้ต้องทดสอบด้วยการเลียข้วนก่อนว่ามันจะหวานไม่หวานแม่นบ่
ใช่ว่าจะแก่หรือไม่แก่
ครับ
อืม
เขตทุเรียนนี่กาวาสิรวยบ่ว่า
กะว่ารวยแน่นอน เนาะ
<laughs> ต้องการวยเลยเนาะ
งานอดิเรกแต่ต้องรวย
ครับผม
อืม
มื้อนี้ขอบคุณ
เราจะไม่จนแล้ว <laughs>
ครับ มื้อนี้ต้องขอบคุณเจทิพย์ครับที่ให้บ่าวผือมาเยี่ยมชมครับ
ค่ะ ค่ะ
คลิปหน้าที่ไปทางใดนั่นไปเยี่ยมชมแปลงใดนั้นฝากพี่น้องเขากดติดตามกดไลค์กด Subscribe บ่าวผือพาเลาะเนาะเจ
ค่ะสาธุขอบคุณบ่าวผือ
ฝากก็เจ้าติดตามช่องบ่าวผือพาเลาะ
ค่ะ ฝากติดตามช่องบ่าวผือพาเลาะด้วยค่ะคนหล่อหล่อ <laughs> ให้เกียรติสวนปางทิพย์อย่างยิ่งที่มาวันนี้ค่ะไม่คิดว่าคนหล่อจะมาเยี่ยมสวนค่ะ
นั่นครับผม <laughs> ครับผม ครับ ครับผม
<laughs>
มื้อนี้ลาพี่น้องไปก่อนครับคลิปหน้าพบกันไหมสวัสดีคร
อ่า ค่ะค่ะสัวัสดีค่ะ
บ การปอกทุเรียนจากเจเนียน
เจจำเป็น
ผู้ที่ คำวอด นี่ครับอันนี้นี่หมอนทองมันบ่
ขึ้นชื่อรายการ
นี่ครับจากสวนทุเรียน
แฟนๆขนานนามให้ บ่าวผือดีใจ พาไปสู่หมองสุขี เลาะนี่เลาะนั่น แบ่งปันสารพันสิ่งดี ติดตามคอมเมนต์ให้ทีอยู่ดีกินดีเด้อพี่น้องเฮา